กันนะจ้า นี่เด้อพ่อลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีกับสาวต๊อกจ้า พี่น้องจ้า มาจ้า มื้อนี้ดีใจไหม
ดีใจ
ได้กินอย่างมาหลายมากมาย
เออ
ได้กินขนม ได้กินหลายอย่างพี่น้องจ้า พ่อคนมาเซอร์ไพรส์ นี่ ขนมกินจนว้า คนจะได้มากกินขนมเนาะ นี่เพิ่นเอามาเซอร์ไพรส์ลูกชายเพิ่นแต่พี่น้อง เอามาฉลองปีใหม่ โอ้ จ้ะพี่น้องจ๋า ลำโพงเพิ่นจ้ะ เอามาให้ลูกเพิ่นกินปีใหม่เพิ่นว่า ตัวน้อยๆในเสียงดังคักเด้อนี่พี่น้องจ๋า เปิดนี่ถล่มทลายเลย แถวนี้ค่ะ อันข้างล่างนี่บ่แม่นตู้ไม้เด้อพี่น้องเด้อ ลำโพงเด้ออยู่ในนี้สาวต๊อกก็บ่รู้เพิ่นออกแบบมาแบบใด ข้างในนี่ ขยายเครื่องเสียงเพิ่นจะอยู่ข้างล่างนี่ ลองเมื่อกี้นี่โอ้ย สนั่นหวั่นไหวเลยจ้า มาจ้าพี่น้องเมนูค่ะ แกงเห็ดบดจ้า ใส่ผักหวานด้วยจ้ะ บ่มีแต่ไข่มดแดงสิไปแหย่ก็บ่มีจ้ะยามนี้ ยังบ่เป็นไข่จ้า พ่อครัวสาวต๊อกมาเด้อจ้านี่ อาจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นเจอกันนะจ้า นี่เด้อพ่อลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พ่อลูกเพิ่นจ้ะนี่
อีพ่อเป็นคน
ตัวจริงตัวยงพ่อลูก เอาคุณ สวัสดีครับไหนแม่คุณ
สวัสดีครับ
แฟนสาวต๊อกเด้อจ้ะพี่น้องจ้า วันทมสมบูรณ์ มาแล้วก็สร้างเมนูให้เลยจ้า อยากกินอย่างสั่งได้จ้ะพ่อครัวสาวต๊อกเด้อนี่ หน้าตาคือกันบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> หน้าตาคือน้องเจเจว่าล่ะนี่วันตู้คือกันแน่นี่ หน้าตาเพิ่นจ้ะนี่ล่ะ ตัวจริงเสียงจริงแฟนสาวต๊อกจ้า แซ่บบ่
นะอร่อย ยกโป้นะมั้ย พออันนี้ซี่โครง อันนี้ลาบเนื้อ คั่วให้มันสุก อันนี้แกง เห็ดอย่างวะเห็ดบด เห็ดบดบ้านเราเรียกเห็ดบด เห็ดบดกับเห็ดขอนอันเดียวกันเด้อ มา
มาจ้ากินข้าวกับสาวต๊อกจ้า
กินข้าวมาแม่
กินข้าวพร้อมครอบครัวเด้อจ้ามื้อนี้1
มา
ปีมี1 ครั้งเด้อจ้ามีอยู่ 3-4 วันเพิ่นหยุดงานปีใหม่จ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นละมาบ้านจ้าหยุดงานกับบ่หลายมื้อจ้า 2-3 มื้อนี่ละ
เอาน้ำจิ้ม
เลยทำเมนู กินข้าวกันจ้าเอาข้าวไปหาน้องนี่ แกน้ำจิ้มให้ก่อนจ้ะ
อันนี้
แกง
หมักกล้วยซุก หมักกล้วยซุก
กล้วยสุเขียว กล้วยสุเขียวคาต้น <laughs> มันคือคาเครือ
กินแล้วน้ำตาแตก
เพราะว่ามันอร่อยเกินแบบ
กินแล้วก็แซ่บตัว อ่ะพี่เจแกเอาเด้อน้ำจิ้มน้องนี่
อืม เจ๊กับตูดเอาแหละ
ได้กินข้าวพร้อมครอบครัวอีก1 วันพี่น้องจ๋า โอ้ยข้าวฮ้อนๆนี่ได้นี่ แซ่บบ่เจเจ น้องเจเจมีปลาหมึกเด้อจ้ะปลาหมึกลวก
อันนี้ ซี่โครง ไก่
โครงไก่
ทอดกรอบ
คือสิบ่ค่อยมักปานใดเนาะไปทางไหนก็เอามานำไปทางไหนก็เอามานำ
ลองง่ายๆวิญญาณ
กินโลดแซ่บคือเก่า มาเด้อจ้ากินข้าวมื้อแลงจ้า โอ้ยฝีมือบดตกต้นนี่ยังแซ่บอยู่ต้นนี่
อร่อย
ยังแซ่บคือเก่าอยู่ว่ามันฝีมือตกแล้วไม่ได้แกงกินบ่อยๆนะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยว มื้ออื่นจะเอาปลาข้อให้กิน
หยาบคายแล้วอันนี้เหรอ
แบบใครเคยเอาไปซื้อปลาข้อมาต้ม
มากินแล้วปลาคอเนาะ ขังไว้อยู่ในไหเดี๋ยวมื้อไปเอาได้ไหมคะ
แบบ
น่าพี่เจนเนาะ
อืม
เอาไปหวานเหมา
ถ้า ปลาแห้งอ่ะ
เออเนาะ
ปลาโคตรสดๆนี่ในไหอะไปเอาเลยแม่
เออขอบมึง
มื้ออื่นมื้ออื่น
เอามาย่างเด้อ
มื้ออื่น
แปะซะ
อย่าทำเมนู
แปะซะ
มกหม้อ
ทำเมนูปันกิน
มกหม้อ
ทำเมนูอย่างก็ได้ไปเอารถในโอ่งอะตาต๊อกหามาขังไว้อยู่ในโอ่ง
เห็นปลาข้างนอกตัวเดียว
บ่ได้ วน
อย่าเขา แห้งหายก็แห้งวนหันละ เอาออกที่หลานเนี่ยบอกกินกัน
กิน อืม อืม แซ่บครับ
กินยำไหนก็ยังแซ่บนะฝีมือเนอะบ่ตกเนาะ ว่าแม่นเมียบ่อยู่นำละฝีมือเพิ่นตกสันดอกว่าบ่ได้แกงปันกิน ยังบ่ตกตัวนี่ยังแซ่บอยู่คือเก่า
แซ่บบ่เจเจ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เสียดาย เสียดาย บ่มีเบียร์
กินมึงด้วยวิญญาณนะ
แซ่บบ่
แซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บคือเก่า
แกงใส่ผักหวานเด้อพี่น้องเด้ออันนี้
เอาสู้จะมากินข้าวกับเมียหาแซ่บอยู่บ่
แซ่บเลยเนาะ
<laughs> ดีแต่มือแหละมือก็กัดกันคือว่าหั่นแหละ <laughs> เอาเจเจนะ บ่ดอกบ่หยอก คำใหญ่ๆเลยบ่คะ
เป็นไง
กินหยังก็เป็นตาแซ่บนะเจเนาะ แห้งกินก็แห้งแซ่บนะเจเนาะ
ไม่กินมันก็ไม่รู้รสชาติเซ่
กินลูกโดดนะมะของแซ่บแซ่บ
มากินลูกโดดแฟนเลย เดี๋ยวมาชิดตกเตียง
คนภาคกลางเขาเรียกอย่างเห็ดอันนี้ปะ
เฮ็ดขอนเฮ็ดบดคือกัน
เห็ดคอนบ่เห็ดบด เห็นบ่เขาอีก
เฮ็ดขอนเฮ็ดบดหั่นละ เฮ็ดหยังซะ
ไปภาคมา
เจ้าบ่รู้แหละ จะต้องเรียกแต่เฮ็ดขอนหรือเฮ็ดบดแค่นั้นแหละ
ปลาหมึกยังบ่มีใครกินอยู่
อ๋อมันปลาหมึกด้วยบ่
มีอะเนาะปลาหมึกลวก ของโปรด <laughs> ข้าวมาจิ้มไปได้กินผู้เดียวเนี่ย
<laughs> ข้าวก็งามงามเนาะขาวงามขนาด
เม็ดงามเลย
อืมข้าวไผ่นี่ข้าวไผ่
ข้าวใหม่เนาะ
ข้าวไผ่พันธุ์ของไผ่
ก็ขอหก
นั่นแหละพันธุ์เอามาแต่ใส่
ของเพิ่นนะ
แม่จำเลยนะเขาแดงเหรอ เขาเอาอย่างวะ เอา อาหารค่ะ เอาน้ำแดง เอ็ดเป็นน้ำอาหารค่ะออกมาเป็นขาวแดงเลยหวานขนาด
ข้าวผสมสีไง เป็นขนมหวานนะข้าวผสมสี หรือให้มันวน ต้องหามันให้วนหรอ
มันคงมีของกินละ กัดมือเจ้าของ
กระดูก <laughs> ซี่โครง ซี่โครงอะไรเนี่ยมันแซ่บกว่าไก่ ได้เห็นกระดูกมันกินเนื้อน้ำเนาะ
แซ่บ
แบบได้หลาย
อืม
อืม แบบ
สูตรนะแม่มะกล้วยสุกเขียวค่ะ
มะกล้วยดิบ
เอากล้วยดิบเหรอ
สะดวก
บักพริกลูกโดด ใส่เข้าไปลูกโดด ออกกระแต้หูไปเลย
น้ำตาไหลยาวเพื่อน
พริกบะแก
เออบอกเคยเจ้าหรือเปล่า ข้อยซื้อมาแต่ตลาดเลย
บ่บ่
เจ้าว่าพริกเจ้าบ่อีหล่ะ
บ่จักแหละ เดี๋ยวจะมาไปหลังบ้านพริกบ่แก่กินโลด คำไปหลังบ้านน่ะ
อืม
พริกบ่แก่กินโลดกินได้หลาย พริกอยู่แปลงอยู่หลังบ้านนะ
พ่อบอกว่าบักเพชรบักเพชรแม่อันนี้แม่ แก่แม่ เดี๋ยวบอก
แก่แล้วแต่ยังไม่ทันได้เก็บ แต่ว่าก็กินได้ เพชรอยู่ได้ล่ะ ก็ต้องเอามาพิสูจน์ ว่ามันแก่หรือบ่แก่ <laughs> เก็บมากินเบิ่งก่อน ป้อนโอ้ยรักพ่อ <laughs> รักพ่อเพิ่นเพิ่นป้อนพ่อเพิ่น
เนี่ยเพิ่นจำได้เด้ตอนเพิ่นสิไปโรงเรียนพ่อป้อนเพิ่นทุกมื้อเลย
ป้อนข้าวตอนอยู่สมัยอยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
ป้อนข้าวไปก่อนสิไปโรงเรียนค่ะ
อืม
บ่ ยำมานี่แหละป้อนบ่ยำบอกจากปากแล้วป้อนมานี่บ่ <laughs> แม่แน่ <laughs> แม่แน่เจ๊เจ๊
แล้วให้เจออยู่ปสอง
โอเค ตอนพ่อไหนพ่อป้อนอนุบาลพ่อแม่นี่ยำข้าวใส่ปากเลยเจ๊เกี้ยวเนื้อแห้งมาได้แม่จำได้ แม่ก็เกี้ยวเนื้อแห้งใส่กับข้าวแล้วแม่ก็ป้อนแล้วเจ๊ก็กินตอนอยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ เจ๊จำมาได้ดอกแม่เป็นคนทำเนาะแม่เป็นคนป้อนเจ๊แม่ เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้กะมากินข้าวพร้อมครอบครัวด้วยจ้ะมื้อนี้ครอบครัวแบบเต็มเต็มเต็มขนาดจ้ะ3-4แม่ลูกนี่แหละเอาเนาะจ้ะคลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะพบพ่อคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>